ทางกองทัพ เห็นแล้วว่าคุณงามระยับมีความสามารถที่จะสอนการแสดง ให้ผู้กองเมืองแมนได้ครับ
กองทัพจะสร้างหนังเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ จะมาฝึกเป็นกระเทยหาหอกอุ้ยไม่ใช่ <laughs> หาปืนใหญ่ทำไมล่ะคะ
เป็นภารกิจลับ คุณมีหน้าที่สอนผู้กองเมืองแมนกับลูกทีมเป็นกระเทยให้ได้ก็พอ
แหม <laughs> ผู้กองเป็นกระเทยนี่มันยากนะคะ แต่ถ้าอยากจะเรียนรัดแล้วก็เดี๋ยวงามระยับเนี่ยจะสอนให้แบบทูทูทู <laughs> สองต่อสองไม่แน่นะคะ <laughs> อาจจะบาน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 
ผู้กอง ผู้กอง ผู้กอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย แค่คันคอก็จะตายห่าอยู่แล้ว นี่ยังมาหลังพังอีกโอ้ยสะโพกครากเลยจ้ะคุณพี่ขาโอ้ย
ทางกองทัพ มีงบให้คุณ ค่าสอน คุณจะรับสอนไหมครับ
โอ้ แล้วงบมันเท่าไหร่ล่ะคะคุณพี่
ก็เท่ากับคุณกำกับหนังหนึ่งเรื่อง ยิ่งคุณสอนเสร็จเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะได้กำไรมากเท่านั้น
มันก็ยากอยู่นะฮะถ้าจะทำให้คนถึกๆอย่างผู้กองเนี่ยมาเป็นกระเทยแบบเนียนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง งามระยับน่ะก็ไม่มีเวลามากพอหรอกนะไหนจะต้องเขียนบทและไหนจะต้องทำหนังเรื่องใหม่อีก คิดว่างามระยับคงจะต้องเสียรายได้ไปเยอะถ้ารับทำเรื่องเนี้ย
งั้นก็ไม่เป็นไร ผมคงจะต้องหาคนใหม่
ทำตัวเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนไปได้ใครบอกว่างามระยับจะไม่รับทำเรื่องนี้ฮะ รับทำฮะทำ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 โป๊ะโป๊ะ